คำพูดและวาจา ก่อปัญหาสำหรับเราส่วนมาก ท่านอาจารย์มีคำแนะนำอย่างไร ซึ่ง เราจะมีวิธีการควบคุมการพูด
นี่เป็นความจริงที่สุดว่าความยากลำบากในการศึกษาธรรมะในศาสนาแต่ละศาสนา ลำบากอยู่ที่คำพูด ที่เอามาใช้น่ะ มันถือความหมายไม่ตรงกัน บางทีก็ใช้คำอย่างเดียวกันแต่ความหมายมันไม่ตรงกันนั่นมีความลำบาก นี่เราก็มาศึกษา เรื่องคำพูด มากันเสียใหม่ เช่นวันนี้ศึกษาธรรมะแต่มันเป็นการศึกษาเรื่องภาษาหรือคำพูดพร้อมกันไปในตัว ท่านจงรู้จักศึกษาทั้งภาษาคนและภาษาธรรม แตกฉานในภาษาคนและภาษาธรรมก็สามารถจะตีความแห่งคำพูด ในศาสนานั้นๆๆที่มีหลายหลายศาสนา จะสามารถเข้าใจถูกต้องตามความหมายแท้จริง แล้วก็มาปรับกันในระหว่างศาสนาสามารถทำความเข้าใจกันได้ร่วมมือกันได้ ก็พยายามศึกษาให้รู้ทั้งภาษาคนและภาษาธรรม คือภาษาตื้นและภาษาลึกภาษาของคนโง่และภาษาของคนฉลาดภาษาของคนรู้ธรรมะและภาษาของคนไม่รู้ธรรมะ ขอให้ศึกษาทั้งสองภาษา แล้วการศึกษาธรรมะก็จะง่ายง่ายจะเข้าใจกันได้ ยกตัวอย่างสักคำหนึ่ง เช่นคำว่า God มันมีความหมายทั้งภาษาคนและภาษาธรรม ดังนั้น God จึงมีความหมายทั้งที่เป็น personal และ impersonal แต่ก็มีความมุ่งหมายถึง supreme being supreme being อย่างเดียวเท่านั้นแหละ จะพูดอย่าง personal หรือ impersonal มันแล้วแต่ภาษาที่ใช้ ที่ไหนควรใช้ภาษาคนก็พูดภาษาคนที่ไหนควรใช้ภาษาธรรม ก็ใช้ ภาษาธรรม ดินแดนอาหรับปาเลสไตน์มันก็เหมาะอย่างหนึ่งดินแดนอินเดียมันก็อย่างหนึ่งดินแดนจีนก็อย่างหนึ่ง นั่นจึงรู้จักใช้คำพูดทั้งอย่างภาษาคนและภาษาธรรม เช่นคำว่า God นี่มีความหมายทั้งสองภาษา